คำพูดที่ดีจากเธอ กับการกระทำที่เธอให้มุมมองต่างไป เป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นโชคดีกว่าใคร เกิดขึ้นได้ไง เพราะอะไร ต้นเหตุที่ทำให้เรานั้นโคจรได้เจอ กำหนดหรือเป็นแค่เพียงเรื่องบังเอิญอย่างไร มันอาจจะไม่จำเป็นต่อการรับรู้ว่าฉันนั้นรักเธอมาเท่าไร ยินดีที่ได้พบเธอ
มัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่ลานเสาธงเวลานี้ค่ะ
ยินดีที่ได้รักเธอ ยินดีที่ได้พบเธอ ยินดีที่ได้รักเธอ ฉันจะรู้จักเธอเท่าที่เธอให้ฉันรู้จัก ฉันจะยิ้มให้เธอ เท่าที่เธอให้ฉันยิ้มให้ ฉันจะสัมผัสเธอ เท่าที่เธอให้ความจริงใจ และจะเป็นอย่างนี้ จนต่อไป ยินดีที่ได้พบเธอ
ขอบคุณคณะท่านผู้บริหาร
กล่าวแสดงความรู้สึก และกล่าวอำลาในพิธีปัจฉิมนิเทศ
ยินดีที่ได้รักเธอ
วันที่เราเรียนมหาวิทยาลัยลูกเราจะไม่มี
น่าชื่นชมต่อสู้กันมาตั้งแต่ม.4 ม.5 และม.
ยินดีที่ได้รักเธอ
ที่เราภาคภูมิใจ
ฉันจะรู้จักเธอ เท่าที่เธอให้ฉันรู้จัก ฉันจะยิ้มให้เธอ เท่าที่เธอให้ฉันยิ้มให้ ฉันจะสัมผัสเธอ เท่าที่เธอให้ความจริงใจ และจะเป็นอย่างนี้ จนต่อไป ยินดีที่ได้พบเธอ ยินดีที่ได้รักเธอ ฉันจะรู้จักเธอ เท่าที่เธอให้ฉันรู้จัก
เดี๋ยวฮะสุดยอดไปเลยฮะ ก็ครับ1 2 3
ฉันจะยิ้มให้เธอ
1
เท่าที่เธอให้ฉันยิ้มให้
2 3 เยี่ยมไปเลยฮะเยี่ยมเลยฮะ
ฉันจะสัมผัสเธอ เท่าที่เธอให้ความจริงใจ
เดี๋ยวฮะสุดยอดฮะ
และจะเป็นอย่างนี้
ต้อง สุดยอดไปเลยฮะ
มองกล้องจบแล้วจบแล้วจบแล้วมองกล้อง
ยินดีที่ได้พบเธอ
สองสามบูมแมลงนะหนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
รูปหนึ่งครับรูปหนึ่งครับ
บูมแมลงนะครับบูมแมลง อะไรวะ
กล้องครับ
หนึ่ง บูมแมลงบูมแมลง หนึ่งสองสาม โอเคครับ
โอเค